เอาละครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมดีโน่อีกครั้งครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดโชว์กากเกม Venus Eleven ครั้งที่หนึ่งนะ จริงๆก็ไม่ได้เปิดครั้งแรกหรอก แต่ว่ามาถ่ายลงครั้งแรกในเมื่อของเรามันเด็ดด้านการเปิดดูใช้ดวงเปิดโชว์เราอยู่แล้วก็ ผมก็ไม่รู้นะ ตอนนี้อีเวนต์นี้มันเป็นอีเวนต์ชุดว่ายน้ำนะฮะ ก็อย่างที่เห็น ตัวที่ผมหวังไว้ก็ไม่ได้หวังอะไรมาก หวังแค่ตัวไหนก็ได้ที่เป็นตัวชุดว่ายน้ำตอนนี้ผมก็จะมาเสี่ยงดวงให้ทุกท่านได้ดูกันพร้อมๆกันนะฮะ เกมนี้สนุกนะฮะ แนะนำให้มาเล่นกัน คือเกมเตะบอลนะฮะ เนื่องจากมือถือช้านะฮะ เก่าแล้ว โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย วืดตัวแรกเอ้ย ขอแค่ตัวได้ชุด เฮ้ย เน่ารัวๆเลยเฮ้ย มันต้องได้ดิ เฮ้ย ได้ โอ้ ได้แล้ว แต่ได้ชุดหรือเปล่า เฮ้ย ได้ตัวเดียวไม่คุ้ม โอ้ ได้ตัวเดียวเองอะดูสิได้ชุดจ้า โอ้ ยอดเยี่ยมกระเทียมจืด เอ้ย ไม่ใช่ แต่ได้ชุดตัวเดียวเองอะรู้สึก โห แต่ได้ตัวใหม่ทั้ง4ตัว เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย